สวัสดีครับ พี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมเจอกันในทานังโกโซกะ <laughs> เสร็จกับข้าวสู่พี่น้องกินครับพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ด ก้อยปลาครับพี่น้อง ก้อยปลาค่อ เดี๋ยวขอย่างก่อน ครับผม ย่างก่อน นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว ผมสิย่างก่อนละผมสิก้อย สู่พี่น้องกินครับพี่น้อง ก้อยแบบก้อยกระปอมครับพี่น้อง ก้อยปลาค่อครับพี่น้องคืออยากกินก้อยกระปอม ก็เอาปลาค่อมาก้อยแทนครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง แนวมันบ่ผิดกฎกินได้เบิดครับปลาเฮานี่ ย่างแห้งๆพี่น้อง ย่างแล้วจะฟักมาที่นี่ วันขึ้นมาหลายแต่ละพี่น้อง นี่ผักครับ มีหอม ใบหอมเปรย์หอมกลม ก้อยใส่ม่วงครับพี่น้อง ฟักปลาก่อน ก้อยใส่บักม่วงบักม่วง ก้อยปลาค่อเด้อพี่น้อง ก้างออกให้สมุนก่อน ร้อยพี่น้อง กินอยู่แบบลูกทุ่งเฮา ผงก่อน ครับ หากินแบบบ้านๆ ก้อยปลา นี่ครับพี่น้อง มะม่วงส้มแฮง โรยลงไป ผักนี่ผมหั่นแล้วครับ หอมเปรย์ หอมกลม ต้นหอม หอมแดง ใบมะกรูด อยู่ในนี้เบิดพี่น้อง นี่ครับผม ลงไปเลย โอ้ หอมขนาด พริกป่นลงไป คั่วไป ผงนัวไป ปลาแดกน้ำ ใส่หลาย ไป ปลาหน่อย ก้อยใส่กันเลยบัดนี้ หอมเสร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องก้อยปลา นี่ครับผมก้อยปลาคอ ปลาคอก้อยได้เด้อพี่น้อง ซิมกัน เรียบร้อยครับพี่น้อง ตักเสิร์ฟครับบัดนี้ เอิ้นพี่น้องกินข้าวพ่อ
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวเด้อกินข้าวเช้านำกันแซ่บ
ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาได้เหมือนนี่ ก้อย
มีหลายอย่างๆผักติ้วผักปลูกกินเองทั้งนั้น
ปลอมเลย ก้อยปลากับผัก เนี่ย
กินข้าวเช้าสวย
เนี่ยหมู
คุยค่อยปลาเนี่ยมันจะแซ่บบ่พี่น้องนะใส่เข้าไป
ไปใส่ม่วงเลย
ให้พี่น้องนะ
เดี๋ยวกัน
ผักตัวปลูกเองไม่สารพิษ
ผักกับปลูกเองกูยางบอก
ปลูกเองกูย่างครับ ย่างเขาหลังบ้านไปมีตู้เย็นไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเบ็ดกลับออก
คนมาสาหลังบ้านนั้นมีของกินคือมีตู้เย็นมาสั่น
ฝนก็บ่ตก บ้านมันกันขี่รถยาวๆลงไปลัดไป ไปหลายเรื่องวัน
มาแล้วเนี่ย เข้าถึงก่อนเนี่ยโอ้ย
กำมันยังหู
หูแล้ว มาแต่มันกิกอ่ะ มาเด้อ
ลูกหลานมันตามหา
ถามลุงเด็กถาม ไม่เขาว่า มีสองคนอยู่ที่
อืม
ใช่ ใช่แล้ว
แถว
ฝากตลาดมาให้ไปซื้อ เออไปก็เลือกใส่เข้าไป
อืม
อย่างน้อยนะ
เลยไปไกลพอ
บ่เลยไปโต๊ะตลาดแล้วเลยเขาขายของผ่อนแยกกันใช่ป่ะ
แล้วเราเป็นเขตของอำนาจ
ขนาดแต่บ้านเขาลืมเลยนะที่บ้านเขาเป็นกิ๊กดูเลยแหละ
อืม บ้านเขาอยู่สุดท้ายเนาะ
มันกิ๊กดูว่าเขาพาไปมันหนัก
ไปใกล้ๆครับ คือหัวจอ
ซ้ำมาขึ้นกับมอทั้งถึงทั้ง จะโสไปทั้ง
อืมมันเลยโสมาทางหมก
ทั้งเลย
อืม
คือเก็บว่าแม่
ชุดด้วยกันเนี่ยนะ มันต้องเลือกฝ่ายมาสิ
หา70 กิโลว่าจากวันนึง70 กิโล ช่องเขตไปมาเริ่ม ไอ้นี่เข้าไปเรื่องไปของคำสีก็ได้เรียกเขาบ้านหนึ่ง
อืมได้
ไปคุยซื้อได้ แล้วไก่ แต่ผู้อยู่
ขายหยังเนาะ เกลือบ่
ตัวมันคนสามเชื่อกันกิน
อืมอืมนี่หรอมันจุ่มอยู่ เบ็ดดินมันจุ่ม
ซื้อทุกอย่างเนาะ ว่าทำสมมติอย่างซื้อทุกอย่างอย่างเงี้ย พริกก็ซื้อ ผักก็ซื้อ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บ
กินข้าวยังไม่เศร้าสุดยอดเลย
มีขาดเนี่ยกินแซ่บพี่น้องเอ้ย
ก้อยปลาแซ่บๆอย่างละมะก้อย
กินอยู่ทงเนาะ
นี่ครับผมบรรยากาศทงหน้าเนี่ยข้างหลังนี่ทงหน้าเบิร์ดได้พี่น้อง บรรยากาศดีๆนะพ่อ
อากาศดีให้
บ่ได้อยู่ในบ้านนะครับ อยู่นอกๆอยู่เขาเอิ้นอยู่ หน้าไอ้บ้านอยู่ปลายหน้า
หลังบ้านนี่นะ ต่อจากหลังบ้านมากับเป็นข้างนอกกับของ
ถ้ามาตรงหน้าหมู่บ้านผมสิเป็น มีแต่เขาเอิ้นมันอยู่สุดหมู่เหรอครับ มันก็เป็นป่าสลาย
ชายแดนอุบลสุดเขตอำนาจครับ
อืม บ่ได้อยู่ในเมืองในพี่น้องคันไปเขามาเนี่ยบ่เคยเขามานี่หลงนะครับมีแต่ป่า เป็นแบบ คือหมู่บ้านเดียวเหรอครับ อยู่เลาะนี่ ตั้งหุ่นก็ต้องข้ามหนองข้ามไป
ข้ามจากนี้ไปก็เป็นเขตอำนาจครับ จากบ้านนี้ไปอำนาจเจริญต่อไป
ต้องเข้าไปลัดไปทางดงเนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านป่าครับพี่น้อง ก็ยังมีอากาศดีๆ ครับพี่น้อง
ฝั่งกรมนั่งนี่เป็นอุบล
อุบลสุดเขต สุดเขตอุบล ต่ออำนาจ
ตัวจะทั้งเลยปานนี้เป็นบ้านยโสนี่ มากันบ้านอุ้มกวาง
ว่ามันเห็นกล้วยวีเครือหนึ่งคือสิสุก
นอนอยู่หั่นบ่
แน่นอนแม่นบ่พ่อ ก็ยังย่างกายมื้อเช้าก็ยังเห็นแบบ
นอน เห็นนอนอยู่ คือนี่ ปลูกจนมันเฒ่ากล้วยอะไร
ปรับให้มันแตกขึ้นมาใหม่ มันจะมีจังหน่อยก็สิสุก สองเครือ นี่
เอาหญ้าขึ้นไปนี่ กะว่าเดี๋ยวมันเน่าเลยว่ะ ต่อไปจังสิปลูกนะ เน่าให้มันเป็นฝุ่นด้วยกันนะ พันซะ
คนลงกันเน่าแล้ว
มันเน่าแล้วสิมันเลยมีฝุ่นนี่ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ <laughs> กินข้าวกันก็อิ่ม
พี่น้อง สองคนกินข้าวติ๊บใหญ่ๆ เกือบเบิด <laughs> จักแซ่บบ่แซ่บ เนี่ยบาดที่นี่ ไปบ่เป็นเด้พี่น้อง ที่เขาอิ่มต้องพักซะก่อน
ที่พักหลังบ้านปานอยู่บางแสนไปเลยพี่น้อง มีกกเผาหยัง ต้องมีปีนนั่งตลอด
ต้องพักซะก่อน เพราะว่าให้มันเข้ามันย่อยก่อนพี่น้อง ไปซุ่มซี่ไปหมาว่าไหนมันสิคายออก <laughs> แน่น แน่นหลาย นะพี่น้อง มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ก็ต้องลาไปพี่น้องไปก่อนนะครับ พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมึง
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ